อังกฤษใช่ว่าจะปลอดภัย สถานะการเมืองการเงินเปลี่ยนไปเพื่อนๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เดี๋ยวนี้บอกเลย โจรปล้นชิงทรัพย์เยอะมาก กระชากกระเป๋าเยอะมาก ยิ่งช่วงไหน ปีไหน ยิ่งใกล้เทศกาลคริสต์มาสบอกเลยว่าเยอะ เยอะ เยอะแล้วก็เยอะ จะไปไหนต้องระวัง ใส่ทอง กระเป๋าแบรนด์เนมจะออกไปข้างนอกก็ต้องระวังการที่เราจะมาอยู่ การที่เราอยู่เมืองนอกใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ แม่สมศรีเจอมากับตัว เจอมากับตัว ถึงกล้าเอามาเล่าสู่กันฟัง ไปงานคริสต์มาส market คืองานคริสต์มาส market คนจะเยอะมาก คนเดินสวนกันไปสวนกันมา และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ถูกล้วงกระเป๋าเพื่อนๆ ถูกล้วงกระเป๋า แต่ดีหน่อยที่ ที่ไม่มีอะไรหาย แต่เรารู้สึกได้ว่ามีคนมาล้วงกระเป๋าเรา เพราะว่ากระเป๋าเราใช้กระเป๋าพายแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้กระเป๋าพายข้างยาวๆ เราใช้กระเป๋าแบบ อ่า เป็นกระเป๋าแม่สมศรีบอกไม่ถูกนะคะ สำหรับผู้หญิงที่เราพายตรงนี้นะคะ ถูกล้วงกระเป๋าเลยนะคะเพื่อนๆคะ แต่ยังดีที่ว่าไม่มีอะไรหาย แต่เรารู้สึกได้ว่ามีมือมาล้วง เพราะว่าคนเดินเบียดกันไปเบียดกันมาที่คริสต์มาส market คือคนจะเยอะจะไปไหนมาไหนต้องระวังนะคะ เดี๋ยวนี้ยิ่งใกล้เทศกาลบ้านเรา ถ้าเราไม่ได้ติดกล้องนี่บอกเลยว่า บ้านใครที่ไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด ต้องเตรียมหาขนาดบ้านที่ติดกล้องวงจรปิดก็ยังถูกงัดแงะ ยังถูกงัดหน้าต่างนะคะเพื่อนๆขานี่เพื่อนแม่สมศรีก็โดนมากับตัว ยิ่งใกล้เทศกาลคริสต์มาสเพราะว่าอะไร เพราะว่าโจรเขาหารายได้ช่วงนี้ อย่างที่บอกนะคะ บ-บ้านเมืองตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปมาก จากที่ว่าเคยปลอดภัยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะออกไปไหนมาไหน ไปคนเดียวก็ต้องระวัง ไม่ปลอดภัยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยู่บ้าน อยู่บ้านเราก็ยังกล้าๆกลัวๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อ่า บ้านแม่สมศรีติดกับถนนค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง อังกฤษเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ